เว้ยเว้ยกลุ่มโจรสลัดคิด
เฮ้ย
รีจะมาหาเรื่องกับแชงผมแดงหัวหน้าใหญ่ของพวกเราเหรอ
มาแล้วเหรอพวกลิ้วล้อ
อยากพับกบเอ้ยพบกับ
กัปตันกัดลิ้นแล้ว
ไม่มีทางได้พบหรอกเกโร
กัปตันกลุ่มโจรสลัดแอ่งน้ำแข็งเจ้านิ้วไข่เกโรตินี
ไอ้แอวอันอาจไอ้อ้วมเอ้ย
ลุงฟันปลอมหลุดแล้ว
โซเชียลคลับฟันปลอมส่งวิญญาณผู้กล้า
ใช่แล้วคนบ้าฉันเกลียด ฉันจะไม่ยอมให้ ได้ พบ กับหัวหน้าใหญ่เด็ดขาด
กล้าหาญมากเพคะ
องค์หญิงแห่งคณะโจรสลัดบูจัวผู้รูรูผู้สั่นระริก
เฮ้ย เฮ้ยแก
เออ
ล้อเล่นหรือไง นั่นน่ะนะโจรสลัดใต้อานัตของผมแดงนี่มันโลกใหม่ไม่ใช่เหรอ
เข้าใจนะว่านายอยากจะพูดอะไรแต่ยังไงก็มีพวกดังๆปนอยู่เยอะ อย่าประมาทเชียวล่ะ
ต่อให้กระจอกแค่ไหนฉันก็ไม่ออมมืออยู่แล้วล่ะนะ